สวัสดีครับ หลังจากที่เราทานข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ พาเด็กๆครับมาเที่ยวที่ ซีสตาร์ฟอเรสต์รีสอร์ทนะครับ ที่จังหวัดสกลนครนะครับ นี่ คุณแม่กำลังซื้อตั๋วนะครับ เดี๋ยวจะพาเด็กเข้าไป เที่ยวข้างในกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ นี่มามาด้านในครับ เราก็สามารถที่จะเช่ารถนะครับ ขี่ไปเที่ยวสวน ดอกไม้ดูพื้นที่ในรีสอร์ทรีสอร์ทได้นะครับ
อยากขี่รถ
หืม จะขี่รถ
ไม่อยากขี่รถอ่ะ ป๊า
ครับผมเดี๋ยวค่อยขี่เดี๋ยวค่อยขี่
น้องอยากขี่รถคันนี้มาเร็วเร็ว
ได้ได้เดี๋ยวขี่แล้วถ่ายรูปให้
เร็ว
อ่าพี่กับน้องขี่รถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ พี่พายฮันน่ามา
คุณลูกค้าท่านใดที่ไม่ได้เครื่องดื่มขนมนะคะลงมาแล้วไม่มีที่นั่งนะคะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
สามารถเข้าไปนั่งในห้องพรีเมดได้นะคะ
ไม่เห็นสักคนเลย เตี้ยหมดเลยพี่กับน้อง
ห้องพรีเมดของเราบริการเปิดแอร์ให้ตลอดทั้งวัน
อ่ะดูสิน้องทันมา หนึ่งสองสามอ่ะหันดูกล้องดูกล้อง หนึ่งสองสาม โอเคเนี่ยออฟรถเลย อันนี้ก็จะเป็น คาเฟ่เครื่องบินนะครับคาเฟ่เครื่องบิน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่เป็นคาเฟ่ข้างบนนะครับ ครับ
เร็ว
อะไรลูก
ป๊าขี่รถ
ขี่รถ
ใช่
คุณลูกค้าสามารถซื้อคูปองเล่นกิจกรรมรอได้นะคะ
ให้ป๋าขี่ด้วยเหรอ
ป๊ากุญแจล่ะ
ครับ กุญแจไม่มี
รถสามล้อเอ
อันนี้มันเป็นรถตัวอย่างแล้วลูก
ที วีคันละหนึ่งร้อยบาทนะคะวนลงทุ่งได้หนึ่งรอบค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะวนคืนรถด้านหลังคืนรถที่จุดเดิมนะคะ
เป็นรถตัวอย่าง นี่เป็นรถตัวอย่าง
ตอนนี้ด้านบนคนแน่นมากเลยนะคะแนะนำชวนลูกค้าเข้าห้องน้ำด้วยกิจกรรมรอนะคะหรือซื้อของฝากรอได้นะคะ
อันนี้คันเร่งอันนี้เบรก นะครับ อันนี้เป็นโฟร์ wheel เนี่ยขับเคลื่อน โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
ป๊า ป๊าพาน้องไปขี่รถพวกนั้นหน่อย
เดี๋ยวจะเป็นจอด้วย ไป เดี๋ยวตัวเล็กเดี๋ยวไปขี่รถ ชมสวน โอเค ตอนนี้เราขี่ รถไฟฟ้านะครับ นี่ขี่มาดูวิว สวน ดอกไม้นะครับ ก็ขี่ชมวิวแล้วถ่ายรูปได้นะลูก
เฮ้ยป๊า ป๊า
ครับ
ล้อมันมันหมุนแบบนี้มันหมุนไม่ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยล้อมันเอียง
แต่ก็ได้อยู่ อืม รถสีเหลืองนี่ก็สวยนี่ พี่พายขับได้อยู่ ร้อยหนึ่งก็คุ้มอยู่คุ้มคุ้มเขาอะนะ
แล้วเด็กหนู หนูคันสีเหลืองได้ไหม
นี่เป็นบรรยากาศในสวนดอกไม้ครับก็จะมีเครื่องบินโบราณนะครับนี่ มารอบก่อนเนี่ยจะไม่มี ลาดคอนกรีตนะครับก็จะเป็นหินคลุกอยู่เลย
เขาลาดปูนแล้วเหรอทำไมตอนนั้นน่ะมันยังเป็นดิน
ใช่ แต่ก่อนมันเป็นหินคลุกไงลูก นี่สวยอยู่วิวสวย นี่ครับ วิวภายในรีสอร์ทนะครับก็จะมี เครื่องบินด้วยครับเครื่องบินคาเฟ่นะครับ นี่ก็จะเป็น รถที่เราขี่เนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะครับ รอบละหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุ้มมากนะครับ มีรถไฟด้วยเห็นไหมน้องทัน น้องทันขี่รถไฟไหม รถไฟน่าจะขี่ฟรีนะ ฮะ อย่าบอกนะรถไฟก็มีค่าขึ้นอ่ะ อันนี้เครื่องบินนะครับ เครื่องบินคาเฟ่ โอเคเราก็จะหนึ่งรอบพอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งรถกันก่อนนะครับ ตอนนี้มา ขับแมคโฮครับนี่ ขับเลยครับ ขับได้ไหม น้องขับไม่เป็น น้องขับไม่เป็นไปเอาเลย ยกขึ้นตลกอ๋อเดี๋ยวเงินมันหมด หรือเปล่า สิ ตังหมดไม่ใช่น้องขับไม่เป็นตังเราหมด เดี๋ยวหยอดอีกก่อน ไปมาแล้วลูก เอาลุย ได้แล้ว <laughs> เอาเลย ถูกใจเพื่อนแล้วครับทีนี้ เล่นบ้านบอลต่อครับน้องทาน น้องทาน มาเอาหมวกออกก่อน ระวังครับ
ระวังระวังอย่าเอาแขนโดดไปโดดมาระวังลูก
ฮะ ฮะ
อ่ะไป
มันจะปากแตกนะลูกระวังระวังเอาดีๆลูกมันลื่นนะน่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในเครื่องบินคาเฟ่นะครับ หยุดสังเกตดูคนครับคนเยอะมากๆเลยนะครับเพราะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยและพรุ่งนี้ก็วันหยุดอีกวันหนึ่งวันด้วยนะครับ คนเยอะครับนี่แม่กับลูกเขาก็ต่อต่อแถวเพื่อที่จะไป รับกาแฟนะครับ รับกาแฟ คนเยอะมากๆเลยนะครับนี่แม่กับลูกเขากำลังต่อแถวที่จะไปรับกาแฟอยู่ด้านนู้นเลยนะครับ ส่วนพี่กับ พ่อก็รอนะครับรอรอ คนเยอะครับ ข้างในคนเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอกาแฟ ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวให้แม่กับลูกเขาไปเลือกกาแฟกันก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากต่อแถวได้ขนมปังมาแล้วนะครับ เราก็จะเหลือน้ำนะครับ เกาทันก็กินซูชิรอนะครับ อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
อร่อย อร่อยมาก คนเยอะมากเลยครับ ก็จะรอน้ำครับ จะมีเครื่องสั่นสะเทือนน้ำอยู่ ใช่ไหม เป็นเครื่องสั่นนะถ้าถึงคิวเราจะมีมีปะ ลูกข่อยหิวเข่าวอีกแล้วบ่สัว แซ่บบ่ลูก อื้อหือน่าอร่อยมากเลยน้องทันกินเนี่ย คนเยอะครับ นี่เราออกมาจากตัวเครื่องบินครับ ค่อนข้างสูงนะครับ เรามองลงไปด้านล่างนะครับ
สูงจริงๆนะ
บรรยากาศด้านนอกครับคนก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ มาก็ตัวเล็กมา
ขาสั่นนะ
ขาสั่น <laughs> น่ากลัวน่ากลัว
ป๊าป๊าพาน้องไปดูดูที่หน้ารถคนขับหน่อย
มันไปไม่ได้ลูก
ทำไมอ่ะ
คนมันเยอะไงต่อแถวอ่ะ
พาน้องไปหน่อยแล้วน้องขับ
อันนี้ปีกนะนี่ อันนี้ปีกเครื่องบินนะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้ก็จะพาเด็กๆกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ตัวเล็กก็เริ่มจะง่วงนอนแล้วครับนี่ ก็วันนี้ครับมาที่สกลนครนะครับที่ ซีสตาร์นะครับ ฟอเรสต์รีสอร์ทนะครับที่สกลนครนะครับ ก็พาเด็กเล่นหลายๆอย่างเลยนะครับ วันนี้วันหยุดยาวครับวันหยุดวันแม่นะครับ ก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอวยพรให้แม่แม่แม่ทุกท่านนะครับ มีความมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เหนื่อยเลย เดินขึ้นหม้อพี่น้องเดินขึ้นเนินนะครับ นี่เป็นเนินขึ้นข้างบนนะครับ เจอคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ